สวัสดีครับเพื่อนๆชาว Seven Knights ทุกคนกลับมาพบกับผมอีกแล้ว Junqko นะครับ ก็วันนี้มีอัปเดตเข้ามา อ่าก็ได้มีตัวละครใหม่เข้ามาเนอะ ผมก็เลยจะมาทำการรีวิวครับ นั่นก็คือ น้องเซร่าจังครับโอ้โหน่ารักน่าชังมากตัวเล็กนิดเดียวนะ แต่ว่าความโหดของนางเนี่ยสุดๆไปเลยครับ อ่าใครชอบสายโลลิคอนก็ มาปั้นกันได้ครับอ่าโอเคไปดูกันก่อนว่ามันทำอะไรได้บ้าง อ่าอยู่ในหมวดอัศวินทั่วไปอยู่ในกลุ่มเงานะครับ โอเคเนี่ยผมก็ผสมได้มาหกดาวเลยนะ โอเคครับเจ้านายของวิญญาณเซร่า โอเค skill passive นะครับ อ่าทำให้ตัวเองได้รับ buff ที่ช่วยต้านทานความเสียหายสี่ครั้งก็คือ Void Shield สี่ครั้งนะครับ แล้วก็เพิ่มโอกาสโจมตีจุดอ่อน ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ให้แก่อัศวินทั้งทีม อ่าอันนี้ดีมากๆครับเพิ่มจุดอ่อนทั้งทีมและเวลามันตายเนี่ย จะคืนชีพด้วย เอช พี หนึ่งร้อย เปอร์เซ็นต์ ได้หนึ่งครั้งครับก็เหมือนกับไอรีนอะไรพวก พวกนั้นแหละครับก็ไอรีนยูริอะไรแบบนี้ โอเคนะอันนี้คือ skill เงาของสายฟ้าครับเป็น passive skill แรกรอยยิ้มของวิญญาณครับ cooldown หนึ่งร้อยสิบวินาที ก็คือจะสร้างความเสียหายเป็นเวท หกสิบเปอร์เซ็นต์ ของพลังโจมตีเวทให้แก่ศัตรูทั้งหมดสองครั้งและทะลุ buff ด้วยครับก็คือกินสองฮิตทะลุ buff อืม ถือว่าโอเคครับเพราะว่ามันห้าตัวเลยนะ โอเคก็เหมือนคาม่าแต่ไม่คีนะอันนี้ อ่าเงาของวิญญาณเอ้ยมันชื่อมันอ๋อเงาสายฟ้า โอเคเงาของวิญญาณครับ cooldown หนึ่งร้อยสิบวิเท่ากันอ่าอันนี้ก็สร้างความเสียหายทางเวท หกสิบเปอร์เซ็นต์ ทั้งหมดนะ เหมือน skill แรกแต่ว่าอันนี้จะ fix damage ด้วยอีก สองพัน นะครับก็คือฮิตแรกจะเป็น หกสิบเปอร์เซ็นต์ ฮิตที่สองก็จะ fix damage ครับ มันก็ยังทะลุ buff ด้วยครับก็โคตรโกงครับเพราะว่า มันทะลุ buff ทั้งสอง skill ครับ อ่า stat level สี่สิบบวกห้าเนี่ยอยู่ที่ประมาณนี้ครับ speed เนี่ยไม่น้อยเลยนะครับสามสิบนี่แบบ เยอะนะครับเท่าปาร์ตคาวอะไรแบบนี้เลยครับ อ่า ใครชอบสาวน้อยตัวนี้ก็ รีบหามาปั้นนะครับผมว่าประโยชน์มันเยอะมากครับ โอเคไปดู skill ก่อน โจมตีปกติ แปะครับอืม นี่ติดคีครับ skill ล่าง รอยยิ้มของวิญญาณ ให้ skill สองฮิตนะครับ ต่อไป เงาของวิญญาณ อันนี้ skill ที่ fix damage นะครับ อ่า ทะลุ buff ทั้งสอง skill ครับ ปูกิก็ยังไม่เป็นไร <laughs> โอเคครับ ก็ ถือว่าเป็นตัวที่มีประโยชน์มากครับ อ่า เดี๋ยวผมจะลองไป ฟาร์มให้ดูครับ โอเคนะ อ่า อย่างเช่น map นี้ครับ ที่มันมีตัวแบบ อมตะอย่างเงี้ยครับ ก็ แบบ เออ แม่งอมตะครับ เราต้องทะลุ buff สอง wave สาม wave เลยอะไรเงี้ย เราก็ใช้เซร่าไปเลยครับ นี่ ลองดูนะ โอเคครับ เซร่าผมเนี่ยสามสิบสี่เท่านั้นนะครับ อ่า ตัวหลังสีเหลืองเนี่ย มีอมตะครับ เราก็ทะลุไปครับ เรียบร้อย เนี่ย ถ้าเกิดใช้ริปโป้หรือเจฟอะไรเงี้ย มันก็มีทะลุ skill เดียวครับ wave ที่สองเราก็ต้องรออะไรอย่างนี้ อ่า ใช้เทโอ ใช้คาม่าอย่างเงี้ย มันมี skill เดียวครับ ทะลุอ่ะ โอเคนะ แล้วผมว่ามันก็ อ่า เห็นไหม สบายสบายเหมือนปล่อย skill ทั่วไป แล้วก็ เซร่าเนี่ย ผมว่าเอาไปลงบอสวัวได้ค่อนข้างดีครับ เพราะว่า บอสวัวเนี่ย ปกติเราจะใช้ตัวทะลุ buff กันสองตัวใช่ไหมครับ มันก็เปลืองช่อง อ่า เราก็ใช้เซร่าตัวเดียวครับ ไปทำลายลูกน้องเลย เพราะว่ามันก็ห้าเป้าอยู่แล้วก็ ประหยัดช่องอัศวิน เราก็จะได้ลงตัวอื่นแทนทำคะแนนเยอะๆครับ โอเค แล้วก็ในหอคอยใต้ดินเนี่ย จะมีเงื่อนไขกลุ่มเงา เข้ามาบ่อยมากครับ อ่า และเซร่าเนี่ยเป็นกลุ่มเงาก็เลย เอามาลงหอได้ หอใต้ดินได้ดีนะครับ ผมว่า โอเค ผมลองลง arena ให้ดูรอบนึงครับ arena ผมอยู่ สี่พันเจ็ดร้อย นะ ไม่รู้ว่าดีไหม เพราะว่า เซร่าผมเนี่ยของไม่ ของไม่แน่นครับ เนี่ยมันยี่สิบห้า ยี่สิบเจ็ด โอเคนะ แล้วก็สองเลือดครับ ลองดูขำๆ ถ้าแพ้ก็อย่าว่ากันนะครับ <laughs> ไป โอ้ย จะชนะไหม speed หายหวบแล้ว อ่า สวนก็ไป มาฝั่งเขาไม่มีสไปค์นะ เซร่าจะได้ออก skill ไหมเนี่ย โอเคครับ แต่เซร่าเนี่ย ถ้าลง arena เนี่ย จะแพ้ทางพวกซอมบี้นะครับ เพราะว่า มันไม่มีเร่ง turn ครับ มันทะลุอย่างเดียว เหมือนเอามาถลุงเกาะมาฆ่า ชีวิตแรกอะครับ โอเคนะ อ้าว ออก skill แล้วครับ skill นี้ทะลุ buff ครับ ก็มันยังติด Void Shield นะ อ่า เนี่ยมีฟื้น ตายไหมเนี่ย มันดูแบบเปราะบางมากเลยตัวเล็กอะ โอเค ตายไปแล้วครับ ก็ ยังไม่ค่อยเห็นมีใครเอาลงนะ เพราะว่ามันยังวันแรกครับ ก็รอดูกันต่อไปว่ามันจะมาไหม meta นี้ มัน fix damage นะ พวกทีมถึกก็ อาจจะน้ำตาไหลกันไปเลยครับ โอเค แพ้แน่ๆเลย <laughs> เอาอะไรไปสู้ครับผม อือฮึอือฮึ แพ้ไปครับ <laughs> ก็เซร่าเนี่ยมันสารพัดประโยชน์ครับผมว่า ก็ควรปั้นไว้เป็นตัวที่น่าปั้นครับ แล้วก็ ถ้าใครจะ รอตัวต่อไปก็ได้ครับ ตัวต่อไปเนี่ยเป็น บาริสต้าครับ กลุ่มเงาเหมือนกัน อ่า มันมีคำใบ้บอกอยู่ตรงนี้นะ ดูที่เซร่าครับ อยู่ข้างล่างครับเนี่ย บาริสต้ามองฉันแล้ว บอกว่าฉันเป็นเจ้าของวิญญาณเนี่ย แสดงว่าตัวต่อไปบาริสต้าแน่นอนครับ ตัวต่อไปหรือไม่ก็เร็วๆนี้ครับ เพราะว่า บาริสต้าเนี่ยก็เป็นพวก fix damage เหมือนกันนะ ถ้าตามเกาหลีนะ ถ้าไม่อินดี้อะไรอย่างนี้ เพราะว่าเซร่าเนี่ยก็คล้ายๆเกาหลีครับ แต่ว่าเพียงแต่ว่ามันปรับ อ่า ของเกาหลีเนี่ยจะมีกันช็อต กันไฟฟ้าช็อตครับ แต่ของไทยเนี่ยเพิ่มจุดอ่อนแล้วก็ฟื้นครับ ก็เหมือนเป็นสาย arena สาย มันสารพัดประโยชน์อะนะ ก็ หามาปั้นไว้ครับ โอเคนะ แล้วก็ใบเลือกก็สองอาทิตย์ครับ ใครอยากได้ก็ ลองมาเปิดแพ็คตรงนี้ดูครับ อ่า แพ็คใบเลือกครับ สามร้อยบี้นะ อ่า ตอนนี้ก็มี นี่ ไหนวะ น้องเซร่าให้เลือกแล้วครับ ก็ลองมาเปิดหากันดูครับ ทำเลย ผมว่าคุ้ม ผมเชียร์นะครับ โอเคครับ สำหรับวันนี้ก็ต้องขอลาไปก่อนนะครับ อ่า ก็จบการรีวิว ตัวละครเซร่าไปเรียบร้อยนะครับ ใครชอบก็กดอย่าลืมกด Subscribe กดไลค์ให้ผมด้วยนะครับ ผมจะทำคลิปออกมาเรื่อยๆนะครับ ฝากคอมเมนต์ติชมด้วยครับ สวัสดีครับ